โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับใน GAP RANDOM นะฮะ ตอนนี้นะครับผมจะมาเอากระเป๋าฟรีนะครับ เป็นกระเป๋าฟรีใน map Roblox นะฮะ เป็นกระเป๋าที่เราจะได้มาฟรีๆนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องเก็บ ตัวรูปลูกตานะครับ ทั้งหมด 6 ลูกนะฮะ เป็นรูปลูกตา 6 ลูก 6 รูปนะฮะ โอเคตามมาเลยนะฮะ อันแรกนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นสี เหลืองนะครับ โอเค ก็ไปต่อนะฮะ อีกจุดหนึ่งนะฮะ ก็จะอยู่ตรงข้างใต้จุดเกิดของเรานะครับ สีแดงตรงนี้เลยนะฮะ อยู่ข้างล่างจุดเกิดเลย ก็บินเข้ามาเอาได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปอันที่3นะฮะ อันที่3จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างๆจุดเกิดเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสีม่วงนะฮะ อันที่4นะฮะ อยู่บนอาคารตรงนี้เลยนะครับ เป็นอาคาร ใหญ่ๆนะครับ เป็นตึกนะฮะ สีเขียว อันที่5ก็อยู่ในดวงดาวนี้นะครับ เป็นดาวสีแดงนะฮะ มันจะเป็นแผ่นอยู่ในดาวเลยนะครับ อันที่5แล้วต่อไปอันที่6นะครับ จะอยู่ ที่ดาวเคราะห์ก้อนกลมๆนะครับ อันใดอันหนึ่งนะเห็นแล้วนะครับ อันนั้นนะฮะ บินลงไปเลยนะครับ ผมเป็น อันสุดท้ายนะครับ บึนบึนบึนโอเค ก็ถึงแล้วนะครับ รับแล้วคราวนี้ก็ achievement ก็จะขึ้นนะครับ คราวนี้ก็ครบแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของใน GAP RANDOM ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ bye bye นะครับ bye bye จ้า ตอนนี้ได้แล้วนะ เข้าไปดูใน Inventory ก็จะเจอกระเป๋าแล้วนะครับ โอเค bye bye ครับผม